BryanMbeumo เป็นนักฟุตบอลที่มีเส้นทางอาชีพน่าสนใจและเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นระดับแถวหน้าในพรีเมียร์ลีก นี่คือเรื่องราวโดยละเอียด ข้อมูลพื้นฐานและจุดเริ่มต้น วันเกิด 7 สิงหาคม 1999 สถานที่เกิด อาวาลอน ฝรั่งเศส สัญชาติ แคเมรูน เลือกเล่นให้ทีมชาติแคเมรูน แม้เคยเล่นให้ทีมชาติฝรั่งเศสชุดเยาวชน ตำแหน่งกองหน้าหรือปีกขวา สโมสรปัจจุบันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย้ายมาเมื่อเดือนกรกฎาคม 2025 ปฐมบทที่ฝรั่งเศส ทรอยส์วัยเด็ก เอมโบโมเริ่มต้นเตะฟุตบอลในช่วงเย็นที่บ้านเกิดในหมู่บ้านเล็กๆของอาวาลอน และได้รับการฝึกฝนครั้งแรกกับสโมสรท้องถิ่นอย่าง CO Avalones สู่ทีมเยาวชน ในปี 2013 ขณะอายุ 14 ปี เขาได้ย้ายเข้าสู่ทีมเยาวชนของสโมสรทรอยส์ซึ่งเป็นสโมสรที่เขาพัฒนาฝีเท้าอย่างรวดเร็ว โดยทักษะที่โดดเด่น ความเร็วและพละกำลังที่เหนือกว่า ก้าวสู่ทีมชุดใหญ่ เขาได้โอกาสประเดิมสนามให้ทีมชุดใหญ่ของทรอยส์ในลีกอึง และหลังจากที่ทีมตกชั้นไปลีกเดอซองในฤดูกาล 2018-2019 เขาก็ได้รับโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยยิงไปถึง 11 ประตูจาก 40 นัดในทุกรายการ ทำให้เขาเป็นที่จับตามองของหลายสโมสร จุดเปลี่ยนสำคัญที่อังกฤษ เบรนท์ฟอร์ด ย้ายสู่เบรนท์ฟอร์ดในเดือนสิงหาคม 2019 เอมโบโมตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมเบรนท์ฟอร์ด ซึ่งขณะนั้นยังอยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพด้วยค่าตัวประมาณ 7 ล้านปอนด์ เขาเป็นส่วนสำคัญของ 3 ประสานในแนวรุก ร่วมกับซาอิดเบนรามา และไอแวนโทนี เลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีก เขามีส่วนช่วยให้เบรนท์ฟอร์ดประสบความสำเร็จในการเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกในปี 2021 ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ 74 ปีของสโมสร การพิสูจน์ตนเองในพรีเมียร์ลีก ในพรีเมียร์ลีก เขาปรับตัวเข้ากับเกมระดับสูงได้อย่างรวดเร็ว ด้วยความเร็ว เท้าซ้ายที่เฉียบคม การเลี้ยงบอลที่ตรงไปตรงมา การเคลื่อนที่ที่ชาญฉลาด และความสามารถในการจบสกอร์ที่เฉียบคม นอกจากนี้เขายังมีทัศนคติที่ดี และการทำงานหนักทั้งยามมีบอลและไม่มีบอล ซึ่งสอดคล้องกับความต้องการของโค้ชหลายคน ความสำเร็จในปัจจุบัน สู่สโมสรในฝัน จากผลงานที่ยอดเยี่ยมทำให้สโมสรใหญ่ทั่วยุโรปให้ความสนใจ และในที่สุดในเดือนกรกฎาคม 2025 เอมโบโมก็ได้บรรลุความฝันในการย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยค่าตัวสูงถึง 71 ล้านปอนด์ รวมส่วนเพิ่มเติม บทบาทใหม่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาถูกคาดหวังให้เป็นคนเติมเต็มตำแหน่งกองหน้าตัวขวาที่ถนัดเท้าซ้าย ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทีมตามหามานาน เขายังคงรักษามาตรฐานการเล่นได้อย่างดี และเริ่มต้นฤดูกาลใหม่กับสโมสรได้อย่างน่าประทับใจ สไตล์การเล่นและบุคลิกภาพ คุณสมบัติเด่น เอ็มโบโมเป็นที่รู้จักในด้านความเร็ว การเลี้ยงบอลที่ตรงไปตรงมา การเคลื่อนที่ที่ชาญฉลาด และความสามารถในการจบสกอร์ที่เฉียบคม นอกจากนี้เขายังมีทัศนคติที่ดี และการทำงานหนักทั้งยามมีบอลและไม่มีบอล ซึ่งสอดคล้องกับความต้องการของโค้ชหลายคน